ตอนที่เราเจอน้องเนี่ยค่ะ อาการของเขาเนี่ยก็คือเริ่มอักเสบ
อืม
ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำแล้วก็ทางเดินหายใจมีกลิ่น ตอนนั้นคือยังไงอะไรยังไงก็ได้คือขอให้ลูกรอด น้องชื่อน้องภูมินะคะ เป็นเพศเมีย ตอนที่เราเจอน้องเนี่ยค่ะ เขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอก เขาก็แห้งๆ
อืม
ไม่ได้กินนมแม่ โดนเอามาปล่อย แล้วก็
อืม
อยู่ไปกับเราสักเดือนหนึ่ง
ครับ
ก็เริ่มเข้าหน้า PM เราก็แพ้ น้องภูมิก็น่าจะแพ้ อาการของเขาเนี่ยก็คือเริ่มอักเสบ
อืม
ไม่กินข้าว ไม่กินน้ำ แล้วก็ทางเดินหายใจมีกลิ่น ก็พาไปหาหมอ หมอก็ฉีดยาฆ่าเชื้อ ให้วิตามิน มันก็เรื้อรังมาหลายเดือนนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยเขาแห้งมากๆ แบบขาดน้ำอ่ะ
ครับ
คือ ไม่กินน้ำ ไม่กินข้าว ถ่ายเหลว แขนขาไม่มีแรงต้องนอนอย่างเดียว
คือไม่กินเป็นอาทิตย์เลยเหรอครับ
เป็นเดือนแล้ว
โอ้โฮคือเวลาคนเราหรือสัตว์เลี้ยงถ้าไม่กินหลายๆอาทิตย์หรือเป็นเดือนก็อาจจะไปได้
แฟนก็ต้องเป็นคนให้น้ำเกลือเอง ให้เช้าทีนึง เย็นทีนึง เพื่อมันไม่ให้มันดีไฮเดรต
เพราะว่าถ้าแห้งก็คือ
ช็อก ตอนนั้นคือยังไงอะไรยังไงก็ได้คือขอให้ลูกรอด มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ครับ
umi กับเอ็กโซ
คือคุณอีฟเป็นคนทานตัวผลิตภัณฑ์เจลมานานแล้ว
ใช่ใช่แล้วเรารู้ว่า
อืม
น่าจะเป็นเพราะ PM เพราะเราก็เจ็บมาก
ก็คือเป็นเรื่องของจมูกเลือดไหลใช่ไหมครับอืม
ใช่ แล้วก็เราให้umi เนี่ยหลอดหนึ่งเนี่ยเราให้แค่ 40% เพราะมันจะเปรี้ยวๆ
ครับ
แล้วก็อีก 60% เนี่ยเราให้เป็นเอ็กโซ
คือเป็นการผสมตัว UMI EXO เพื่อให้น้องเขาทานง่ายขึ้นใช่ไหมครับอ๋อแล้วทานนานขนาดกี่วันแล้วน้องเขาเริ่มมีอาการที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าดีขึ้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็คือที่จริงอะคือเขาจะนอนโซมเพะเลย
อืม
แล้วก็พอกินumiไปเนี่ยก็เหมือนร่างกายได้รับสารอาหาร
งั้นแปลว่าตัวน้องภูมิเองก็ทานตัวนี้เป็นหลักแล้ว
หลักเลยหลักเลย
นานไหมครับกว่าไอ้ที่ไอ้ลำไส้เน่าไอ้ปากเหม็นเน่านะกี่อาทิตย์หายอะครับ
เป็นเดือน
เป็นเดือน
เพราะว่าอากาศด้วย มันเหมือนในทีวีที่ลูกเลือดน้ำเดาไหลออกมาไม่หยุดแล้วพ่อแม่ตกใจแบบนั้นเลยถ้า
อ๋อ ครับ
ไม่มีumiกับเอ็กโซไม่มีคนนี้แล้วนะจ๊ะ
โอ
เนี่ยน่าจะผ่านมา1
้
ปีแล้วเนี่ย
1ปีแล้วเนาะเรื่องราวนี้เนาะ
คือตอนนั้นพ่อเขาแบบว่าอะไรยังไงก็ได้ขอให้ลูกหาย ก็ฝากทุกคนด้วยจ้ะไม่ว่าทั้ง ลู
อืม
กเล็ก ทั้งลูกคนลูกแมว ลูกสุนัข ถ้ามีปัญหาเรื่อง PM ลองซื้อumiกินนะคะ
Fucoidan is not only very positive to human bodies, there are also clinical studies on Fucoidan used by veterinarians.
Fucoidan is basically used on aged or illness animals or pets with cancers or disease, dogs and cats, and clinically to improve their quality of life on animals, then to improve their nourishment, to help them to have a better appetite and daily activities. So it is an alternative to be able to control the growth of tumors. It is also better to maintain their ways of quality of life. Fucoidan reduces side effects from medications. It is better this way to improve their entire body functions.